รถ Honda City ค่ะ เข้ามาค่ะก่อนอาการคอมไม่ทำงานค่ะ ก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของรีเลย์คอมกลับมาทำงาน รถผ่านการใช้งาน หนึ่งสี่เก้าหนึ่งเจ็ดสอง หรือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรค่ะ พัดลมทั้งสองตัวทำงานปกติค่ะคอมตัดพัดลมหยุดคอมทำงานพัดลมทำงานค่ะ ตัวชุดพัดแอร์ด้านล่างแดงค่ะ คอมตัด คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ เดินเบาวัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ หก องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาค่ะ ขอบแอร์ตัด คอมทำงาน เดินเบาค่าการทำงานด้านโลอยู่ที่ สามสิบ ไฮอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ศูนย์เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่สองค่ะ รถ Honda ช่างลงมือถอดอะไหล่ค่ะ ช่างทำการถอดตู้แอร์ออกค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพในส่วนของตู้แอร์ค่ะ ก็เดี๋ยวจะได้ทำการเช็ครั่วในส่วนของตู้แอร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพในส่วนของกรองแอร์นะคะ กรองแอร์ค่อนข้างอุดตันค่ะ ดำ ตัวกรองแอร์น่าจะใส่มาแบบไม่ตรงรุ่นค่ะ ทำให้ตัวบริเวณ บริเวณจุดนี้นะคะ มีช่องลมนะคะ เข้าไปได้ หรือว่าเศษฝุ่นยังสามารถเข้าไปภายในพัดลมโบเวอร์ หรือว่าตู้แอร์ได้ค่ะ บริเวณเปลือกตู้นะคะ หรือเปลือกพัดลมที่บริเวณช่องลมวนภายนอกนะคะ ปิดนะคะ มีหนูนะคะ พยายามที่จะเข้าไปด้านในนะคะ เนี่ยตะเกียกตะกาย หรือว่ากัดในส่วนของฟองน้ำค่ะ ขาดยุ่ยแบบนี้ค่ะ เนี่ยที่แนะนำให้ติดตะแกรงนะคะ กันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถก่อนค่ะ ก็เพื่อป้องกันนะคะ เพราะภายในรถมีระบบสายไฟค่อนข้างเยอะค่ะ ก็นี่ส่วนนี้ก็จัดการล้างความสะอาดเปลือกตู้ให้นะคะ และเปลี่ยนประเก็นฟองน้ำเปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ค่ะ และคันนี้ก็ทำการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถด้วยค่ะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ก็จัดการล้างความสะอาดฝุ่นที่เกาะออกให้ค่ะ ในส่วนของเปลือกตู้หลังจากที่ล้างความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการเปลี่ยนประเก็นฟองน้ำเปลือกตู้แอร์ให้เรียบร้อยค่ะ ด้านในก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ บริเวณด้านข้างก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่ เปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวจัดการประกอบลงรถค่ะ ติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถให้เรียบร้อยค่ะ ที่ร้านก็จะจัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถให้แบบนี้ค่ะ เรายังสามารถใช้ลมวนภายนอกเข้าในรถได้ปกติค่ะ และที่สำคัญเป็นตะแกรงเหล็กนะคะ หนูแมลงไม่สามารถกัดแทะเข้าไปในรถได้ค่ะ ในส่วนของภายนอกก็ลงมือถอดในส่วนของแป๊บน้ำยาแอร์สายน้ำยาแอร์แผงแอร์ค่ะ ส่วนของคอมแอร์ก็ทำการถอดออกมาค่ะ ก็ถอดคอมแอร์ออกมาก็จัดการถอดในส่วนของชุดคัดแอร์ค่ะ
ก็น้ำแอร์พัง
สภาพแผ่นหน้านะคะหรือตัวมูเล่ที่ถอดออกมาก็อย่างที่บอกค่ะตัวแผ่นหน้าแดงค่ะ
มันน้ำน้ำล้นในรถเลยเหรอ ซ้ายขวาเย็นไม่เท่ากัน อ่าแล้วก็เสียงการทำงานฉีดน้ำยาเจอร์ วาย แท็ก สองจุดสอง อะไรเงี้ยร้านอนุรักษ์แอร์เราจะมีตัวอย่างใน YouTube ให้ไปดู ทำไมมันถึงขึ้นหลักหมื่นที่ต้องดูก่อนว่าติดในเมืองอะไรเงี้ย
สภาพคอคอมค่ะเนี่ย
คือถ้าถ้าถามว่าเหมือนคนเราอ่ะถ้ามีโอกาสได้ไปหาหมอหมอวัดไข้วัดความดันดูปุ๊บเขาจะรู้ว่าพี่ครับ
ตัวลูกปืนจระบีแห้งค่ะ ทำให้ตัวคอคอมนะคะ ตัวลูกปืนนะคะเนี่ย ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆก็อาจจะกัดในส่วนของตัวคอคอมสึกได้ค่ะ
ที่มีความเสี่ยงเป็นความดันสูงนะ เออต้องกินยาคุมความดันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่วันเนี้ย
แต่วันนี้ยังโชคดีนะคะที่ตัวคอคอมยังไม่สึกค่ะมูเล่ยังแน่น
สาเหตุที่ คอมมันพัง ไปหนึ่งรอบ เออดู
ทำการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมภายในคอมค่ะสีน้ำมันคอมที่ออกมาออกสีเหลืองค่ะ
ความร้อนแอร์ต้องอยู่ในเกณฑ์ไม่เกินเที่ยงวันนะ
เดี๋ยวจัดการล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอกเลยนำมาเช็ครั่วค่ะ
ร้อนระบบแอร์นะ นี่ผมพูดถึงเรื่องเทน้ำยาอยู่นะ
ภายนอกค่ะ ตอนในส่วนของแผงแอร์นะคะถอดออกมาจัดการฉีดล้างความสะอาดภายนอกก็เดี๋ยวจะได้นำไปเช็ครั่วค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ก็ตั้งแต่ติดรถนะคะสังเกตได้จากตัวไดเออร์ลูกดำๆค่ะที่ติดรถมาจากโรงงานเลยค่ะ ในส่วนของชุดอะไหล่ Honda City นะคะหลังจากที่ล้างความสะอาดอะไหล่ภายนอกค่ะก็นำมาเช็ครั่ว ในส่วนของคอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะเดี๋ยวทำการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่เติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะก็เดี๋ยวขั้นตอนในการล้างระบบภายในค่ะช่างทำการล้างระบบภายในตู้แอร์ค่ะ ล้างระบบน้ำแรกภายในตู้แอร์ออกมาค่ะสีเหลืองเหมือนภายในคอมแอร์ที่ความถ่ายน้ำมันคอมภายในแผงแอร์ค่ะก็เดี๋ยวดำเนินการล้างระบบภายในตู้แอร์ให้ใสสะอาดค่ะ
เออบางทีของมีปัญหา
ทำการล้างระบบภายในตู้แอร์ต่อนะคะก็ที่จะเคลียร์น้ำมันคอมเก่าเหลืองออกค่ะ
ก็โพสต์ลงขาย ลูกค้าไม่รู้ว่าศรัทธากันก็สั่งมา
ล้างภายในตู้แอร์ให้จนใสสะอาดค่ะ
นี่แต่พอถามว่ามีร้านเคยสั่งอะไรจากร้าน
ส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์แบบน้ำยาแอร์หลังจากที่ล้างระบบภายในก็จัดการล้างความสะอาดภายนอกค่ะ ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์แบบน้ำยาแอร์นะคะทำการล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อยค่ะ จัดการเปลี่ยนลูกยางโอริงทุกข้อต่อของระบบแอร์ให้ใหม่ค่ะ เปลี่ยนหัวสอนเติมน้ำยาแอร์ให้ทั้งสองด้านค่ะ เสร็จอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Honda City คันนี้ค่ะ คันนี้ก็จะมีถอดคอมแอร์ออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมล้างความสะอาดภายนอกเช็ครั่วให้ด้วยค่ะ เปลี่ยนในส่วนของชุดคลัตช์แอร์ใหม่เติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะใช้น้ำมันคอม Sanden เอส พี สิบ ตรงรุ่นตรงตามสเปคค่ะเปลี่ยนสายพานใหม่ให้หนึ่งเส้นค่ะก็เลือกใช้สายพานมาตรฐานสูงค่ะ ถอดตู้แอร์ออกมาล้างความสะอาดภายนอกเช็ครั่วไม่รั่วค่ะก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัว Expression Valve ใหม่ค่ะก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานสูงค่ะ ถอดแผงแอร์ออกมาล้างความสะอาดภายนอกเช็ครั่วไม่รั่วค่ะก็ดำเนินการล้างระบบภายในทั้งภายในตู้แอร์แผงแอร์ชุดสายน้ำยาแอร์ค่ะเปลี่ยนไดเออร์ใหม่ให้หนึ่งลูกเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้หนึ่งชิ้นค่ะ ก็เลือกใช้กรองแอร์มาตรฐาน Protect Filter ค่ะ เปลี่ยนลูกยางโอริงทุกข้อต่อของระบบแอร์ใหม่ อ๋อทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงในรถ Honda City ค่ะ การเป่าฝุ่นความสะอาดแผงหม้อน้ำค่ะ ก่อนที่จะประกอบแผงแอร์ลงรถค่ะ รถ Honda City ช่างทำการประกอบอะไหล่ลงรถเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ด้านหน้าก็ทำการถอดออกมาล้างความสะอาดภายนอกเช็ครั่วไม่รั่วค่ะ ก็ทำการล้างระบบภายในเพื่อเคลียร์น้ำมันคอมเก่าออกทิ้งค่ะ จะได้เติมน้ำมันคอมใหม่ เปลี่ยนตัวไดเออร์ใหม่ให้หนึ่งลูกค่ะ ในส่วนของคอมแอร์ถอดคอมออกมา ความถ่ายน้ำมันคอมล้างความสะอาดภายนอกเช็ครั่วไม่รั่วค่ะทำการเปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ใหม่เติมน้ำมันคอมใหม่ตามสเปคค่ะ ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์เข้าคอมออกคอม แป๊บน้ำยาแอร์ทุกเส้นทำการล้างระบบภายในภายนอกให้ เรียบร้อยค่ะ ทำการเปลี่ยนลูกยางโอริงทุกข้อต่อของระบบแอร์ใหม่ค่ะ เปลี่ยนหัวสอนด้าน low และด้าน high ให้ทั้งสองด้านค่ะภายในรถก็จะมีถอดตู้แอร์ออกมาล้างความสะอาดภายนอกเช็ครั่วไม่รั่วค่ะทำการล้างระบบภายในเปลี่ยนตัว Ignition Valve ใหม่เปลี่ยนประเก็นฟองน้ำเปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ล้างความสะอาดเปลือกตู้แอร์เปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้หนึ่งชิ้นค่ะตอนนี้ก็ทำการประกอบภายในรถค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการแวกอากาศนะคะหลังจากที่เติมน้ำยาแอร์เดี๋ยวมาดูค่าการทำงานและความเย็นที่ได้ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะรถ Honda City ทางทำการเติมน้ำยาแอร์เต็มระบบสายแก้วใสค่ะ พัดลมทั้งสองตัวทำงานปกติค่ะ คอมแอร์ตัดค่ะ คอมทำงานคอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ เดินเบาวัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่หกองศาค่ะอุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่สามสิบห้าองศาค่ะค่าการทำงานด้าน low อยู่ที่สามสิบ high อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะเปิดสปีดพัดลมอยู่ที่สองวัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่เจ็ดองศาค่ะ ลงมาได้อยู่ที่หกองศาค่ะรถเสร็จเรียบร้อยค่ะ รถผ่านการใช้งาน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรค่ะ ภายในรถทำการประกอบเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ ระบบน้ำทิ้งตู้แอร์หยดลงใต้ท้องรถปกติค่ะ รถ Honda City เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
ร้านอนุรักษ์แอร์เปิดเก้าโมงเช้านะครับปิด หกโมงเย็น พักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนะครับร้านปิดประจำปีวันที่ห้าถึงเก้าพฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ